สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวท้องคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับอยู่กับพ่อจ่อยนะครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้พ่อจ่อยมีงัวสาวท้องแรกมาฝากพี่น้องตัวหนึ่งครับพี่น้องงามงามนะครับ
แดงปอด
งามแห้งพี่น้องเอ๋ยสีแดงหนาใหญ่นะครับ เป็นสาวท้องแรกครับท้องกับ KF68 ครับสิเข้า5 เดือนแล้วอีก5 มื้อครบ5 เดือน นะครับตัวนี้ครับพ่อจ่อยเปิดในราคานะครับ58,000ครับพี่น้องต่อรองได้ครับ58,000พี่น้อง นะครับท้ายสูง140บวกลบครับ เป็นสาวท้องแรกครับพี่น้อง ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับมีคลิปตรวจท้องเนอะ ท้องกับ KF68 นะครับมีใบมีหลอดพี่น้องอ่ะหลอดไตประเทศติดอย่างดี เมื่อกี้นี่เพิ่นเน็บไปนี่รุดเอาติดให้แล้ว วันที่ผสมครับ16มิถุนายน65ครับกำหนดคลอด26มีนา66นะครับ ได้4 เดือนครับอีก25 มื้อครับพี่น้องประกันท้องประกันตำหนิครับ กินเก่งตัวนี้พี่น้อง
ไปหาหมู่
นะครับ สาวท้องแรก หมูห้องหาแล้วนะครับสีงามครับหนังหนาโค้งสร้างใหญ่ นะครับ58,000ครับพี่น้องส่งฟรี100 กิโลครับ คลิปหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับเป็นบรามันลูกผสมพี่น้อง นี่ครับจับได้ใบได้หนังหนาแห้งนะครับ อ่ะคลิปเล็บเพิ่นนะครับ นุ่มสีเต่าหนังหนาสีงาม หาวแล้ว
หางนอน
58,000ครับพี่น้อง ประกันทองครับประกันตำนี้ค่าโทค่าถอนครับส่งสุดส่งจมประกันให้ครับ โดยเฉพาะพี่จ่ามักถ่ายเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งสังเกตจากหางเพิ่น
หางงามหางใหญ่หางงาม
หางงามแห้งพี่น้องใหญ่หางพูน นะครับ ใหญ่หอดไปหอดพ่วงหางผมพี่น้อง สีดำนะครับนมสีนมบวมนะครับตัวท้องเรียบร้อยครับ นมสีเต่า สาวท้องแรก ประกันทองประกันตำนี้ครับ
กำลังอ้วน
ท้องที่เขา5 เดือนนะพี่น้องราคารักหาว นะครับ นี่กีบเล็บเพิ่น หัวขังคอขี่เต็มเลย จังหน่อยก็เกี่ยวเข่าแล้วพี่น้อง เพศดำสนิทครับ นี่ตัดหลังเพิ่น กินเก่งนะครับเดี๋ยวสิพายแล้วก็พ่อจ่อยที่ผูกนี่ละ เลี่ยมหยาเก่งๆนะครับ58,000ครับพี่น้องต่อรองได้ สาวท้องแรกท้องสีเข่า5 เดือน นะครับเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องงัวตัวเป็นตะเลี่ยง นะครับแข้งขาเพิ่นใหญ่หนังเพิ่นหนา งัวกำลังเป็นตะเลี่ยงเลยนะครับ สาวท้องแรกท้องกับ KF68 นะครับได้4 เดือนไปปลายสีเข้า5 เดือนนะครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับมีคลิปตรวจท้องเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาใกล้ๆนะครับมีคลิปตรวจท้องให้เบิ่ง คลิปเล็บเพิ่นนะครับ
ต้มสี
นะครับนุ่มกะซี 58,000ครับพี่น้อง สนใจนะครับโทรมานะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับ หาอีกแล้ว <laughs> เบอร์ไลน์กับเบอร์นี่แหละพี่น้องนะครับเบอร์ไลน์เบอร์นี้ล่ะความสูง140บวกลบครับ เครื่องดำนะครับประกันตำหนิ ค่าถูกค่าทอนกับ15 มื้อครับ ประกันทองแล้วตรวจแล้วพี่น้องตรวจทองแล้ว โดยอัลตราซาวด์ นะครับ นี่ครับบนโคนหางโพดแท้ นี่โคนหางใหญ่ๆพี่น้อง นะครับหัวกระจับได้ใบได้ครับเชื่อง เพศดำนี่ซ้ำสนิทเลย เชื่องหัว หนามใหญ่เนาะหัวเนาะ
ว่าน้ำใหญ่ใหญ่
ขาเป็นใหญ่พี่น้องสีใหญ่ไปหนาเลยครับ
หลาย ใหญ่
พี่น้องสังเกตจากขาเด้อ มึงแข้งขาเพิ่น มึงกระดูกเพิ่น
ใหญ่ก็เป็นหลาย
58,000สาวทองแหลก หนังหนาๆสีงามๆครับประกันทองประกันตำนี้ครับสนใจโทรมาเลยพี่น้องเปล่าเด้อ งัวลักหา งัวประกันทองพี่น้อง กำลังเป็นตะเลียงเลยนะครับ ข้าพิจาเป็นคนเลี้ยงนะเดี๋ยวจะหาแม่พี่น้องพ่อซ้ำนี้ <laughs> เอางัวประกันทองซ้ำนี่ละ ทองครับพ่อพันธุ์ดีพร้อมครับ KF 68นะครับพี่น้องหาวอดวอด จักหน่อยก็จะให้กินหญ้าให้เบิ้ง นะครับ นี่พี่น้อง กีบเล็บเพิ่นนะครับน้ำล่าง ขี่เต็มเลยนะครับจับได้ใบได้งัวก็ได้ เชื่อง
โอ้ไป
ไปเอาเล่มหุ่นพ่อจอย จักหน่อยเล่มให้พี่น้องเบิ้ง ปลุกปะ อ่ะเล่มให้นะครับ หญ้ามังขี้งัวอ่ะให้มันกินรส นี่พี่น้อง เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายหุ่นตาโคตรปวด เอาแบบธรรมชาติหลดพี่น้องเบิ้งกันหลด เป็นตะเลี่ยงตัวนี้เป็นตะเลี่ยงเป็นเชื่องบากง่ายกินเก่ง นี่ครับสนไปเลยดอกสิกินอยู่นี่ละมือนี้ เอา นะครับสนใจโทรมาครับพี่น้องครับ58,000ต่อรองได้ ประกันทองประกันตำนี้ครับ กินยาให้ภาพบรรยาย นี่พี่น้องเล่มปวดพาด เป็นตะเลี่ยง ทองกับ KF68 นะครับจับได้บายได้ครับควันจับจุมองนี่นั่งพี่น้องนั่งครับ หัวหนามใหญ่นะครับ กำลังเล่ม โคนหางพ่วงหางคือโผดแต่เกือบลากพื้น
หางใหญ่
<laughs> สุดยอดพี่น้องหางงามแหง สีใดเครื่องใดครับนี่ไส้ดีพร้อมกินเก่งพร้อมราคากะพ่อฟังพร้อม อ่ะพอแล้วไปยางโซ่นะครับ สนใจกระโทรมาหาพ่อจอยครับ58,000นะครับต่อรองได้ เป็นมีตัวแรกครับมึงมีตัวเดียว